ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ ปากคลองตลาดใหม่ถนนพรานนกนะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ซึ่งครั้งนี้มาในรูปแบบของแชมป์ชนแชมป์นะครับ ซึ่งเราได้เชิญแชมป์ที่ได้คะแนนรวมสูงสุดมา สี่ ท่านมาประชันการทำอาหารกันอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกินะครับ จะสนุกและอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลย
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิแชมป์ชนแชมป์ครับผม
คุณนาวิบัติชมเชิงแพเชฟประจวบนิรังสรรค์เชฟนานา จงเลิศเจษดาวงศ์คั่วกลิ้งไก่ กุ้งทอดซอสทาทาสเต็กปลาทอดมาโย spicy และ Powerball พะแนงไก่พะแนงไก่กับสเต็กไก่ชีสลาวา ทอดมันกุ้ง และสปาเกตตี้คั่วกลิ้งกุ้ง Let's go
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ สี่ ของเรานะครับ คุณมิ้ววรินทร์พดา แชมป์ประจำเดือนกันยายนนะครับ วันนี้ได้รับโจทย์เป็น Powerball พะแนงไก่และสเต็กปลาทอดมาโยสไปซี่ ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณมิ้วซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลือกทำเมนู Powerball พะแนงไก่กันก่อนเลย เริ่มจากใส่อกไก่บดรวนสุกนะครับ ลงในภาชนะ ตามด้วยผงแกงพะแนงตราโกกิซูเชฟ ตามด้วยใบมะกรูดซอย และพริกชี้ฟ้าแดงสับละเอียดนะครับ จากนั้นก็นำข้าวญี่ปุ่นนะครับ มาผสมกับผงแกงพะแนงตราโกกิซูเชฟ และหอมแดงเจียว งาขาวคั่ว งาดำคั่ว ใบมะกรูดซอย และสาหร่ายฝอยนะครับ เคล้าผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนกลมนะครับ กดให้แบนลงเล็กน้อย และก็ใส่ไส้พะแนงไก่ตรงกลางล่ะครับนำข้าวมาโปะด้านบนต่อนะครับ จากนั้นก็ปิดให้สนิท ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็จัดใส่ภาชนะเสิร์ฟโรยหน้าด้วยหอมแดงเจียว เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูแรก ตามมาด้วยเมนูที่ สอง เลยครับ สเต็กปลาทอดมาโยสไปซี่นะครับ เริ่มจากเทแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกิ และเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิเตรียมไว้ครับ จากนั้นก็นำเนื้อปลาดอลลี่มาโรยด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน และพริกไทยป่นทั้งสองด้าน จากนั้นก็นำมาคลุกกับแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดชุบกับไข่ไก่ แล้วก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอดให้ทั่วละครับ เสร็จแล้วก็นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นร้อนเตรียมไว้นะครับ ทอดจนกระทั่งสุกกรอบสีเหลืองทองนะครับ และก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะเสิร์ฟ รับประทานคู่กับมันฝรั่งทอดกรอบ และก็มาโยสไปซี่ล่ะครับ เอาละครับ ตอนนี้ทั้งสองเมนูของคุณมิวนะครับ ก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วล่ะครับ
สเต็กปลาทอดมาโยสไปซี่ และ Powerball พะแนงไก่ คุณมิว
พิถีพิถันในทุกเมนู Enjoy ค่ะ
ครับเอ่อสเต็กปลาก็อร่อยนะครับ แป้งข้างนอกมีความกรอบนะครับ
ครับ
ตัดกับเนื้อปลาที่ยังฉ่ำอยู่นะครับผม
ครับ
ส่วน Powerball ก็เป็นเมนูที่น่าสนใจนะครับ แปลกใหม่ดีนะครับ แล้วก็รสชาติทานง่ายครับ
ในส่วนที่เมนู Powerball เนี่ยอันเนี้ยคือเป็นไอเดียที่ดีมากๆ
อ่า
แล้วผสมอาหารซึ่งเป็นรสชาติไทยนะเป็นพะแนงอันนี้อร่อยครับ
ครับ
ส่วนปลาอันนี้แป้งที่เราชุบเกล็ดขนมปังที่เราประกอบเนี่ยกรอบแล้วเนื้อเนื้อปลานี่ก็สัมผัสนุ่มด้วย
ครับ
รสชาติอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ตัวพะแนงอะค่ะ
ใช่ฮะ
เป็นรสชาติกลางๆเนาะ
ครับครับ
ก็เป็นหนึ่งในเมนูอาหารว่างที่ใครทานก็อร่อย
ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยพี่มิ ว
และก็ถึงเวลาสำคัญนะครับที่เราจะทราบผลแล้วว่าใครจะเป็น champ of the champ อร่อยทุกที่กับโกกิในวันนี้นะครับ เริ่มจากอันดับที่ สี่ กันก่อนเลย คุณแหวนกับเมนูทอดมันกุ้งและสปาเกตตี้คั่วกลิ้งกุ้งครับ อันดับที่ สาม คุณชยานันท์กับเมนูคั่วกลิ้งไก่และกุ้งทอดซอสทาท่าล่ะครับ และก็มาถึงอันดับที่ สอง นะครับ คุณซูกับเมนูพะแนงไก่และสเต็กไก่ชีสลาวาล่ะครับ และแน่นอนนะครับว่า champ of the champ อร่อยทุกที่กับโกกิในวันนี้ก็คือ คุณมิ้ววรินทร์พดา กับเมนู Powerball พะแนงไก่และสเต็กปลาทอดมาโย spicy นั่นเองล่ะครับ คุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าเราจะมีภาพบรรยากาศสนุกๆของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิมาให้รับชมกันนะครับ แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีโจทย์เป็นเมนูอะไร และเมนูไหนจะอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ